ไม่รู้
20 บาทได้กี่เหรียญ
หนึ่ง
อ่ะน้องทาม
เอานี่มาหา ดูก่อนดู
ไม่ได้มาหยอดไข่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้
3 เหรียญนะลูก
เนี่ย
คิดว่าจะได้อย่างที่ตัวเองชอบไหม
อันนี้พิมพ์อันนี้มัน ขโมยก็อยากได้วันเอ็กวันเอ็กวัน
ดูที่ตัวอะไร
โอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรคะ
มันทำให้ตัวอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังแกะไม่ได้พ่อแกะ แข็งมากเลย
พ่อแกะให้หน่อย
อ่ะถือไว้ให้พ่อสิ อ่ะถือไว้ให้หน่อย
อยากได้วันเอ อยากได้
โอ้ยนี่ของใคร
ค่ะ
คิดว่าตัวอะไรโอ้ยสองตัว มึงที่มาพ่อแกให้
ได้เลยค่ะ ได้อะไรคะคุณ
ทีม
ไหนโชว์สิน้องทามโชว์สิ
ที่ไม่ได้ตัวนี้
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย ผมปาดเป๋นี่คือตัวอะไร
ไม่ทำ
ผมปาดเปมันเขมรเลย
<laughs>
1 เหรียญเอง
โอ้ลุงทีม
โอ้นักโทษเหรอ
นี่มีนี่อีก
หมาป่าเดียวดาย
เดี๋ยวเปิดดูได้ โอเคไป
เอ้ย yes 6 6 6
ไป
เอาไปบาย
ไปซื้อขนมปัง อยากได้ตัวไหน
เนี่ยวันนี้
ไหน
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เนี่ย ที่มันมีหมวกอันเนี้ย
อ๋อ
สีเขียว
ไป ได้เขมรไหมคะ
อยากได้อันนั้นอ่ะ